ชอบเต้น <chuckles>
เออ แล้วมันเริ่มต้นยังไง คนชอบเต้น
มันเริ่มต้นจาก จาก TikTok นี่แหละค่ะ ตั้งแต่ TikTok เริ่มเข้ามาใหม่
อืม
ๆ เลย หนูก็เล่นตั้งแต่ยุคที่ TikTok เพิ่งเริ่มมาใหม่ ๆ เลย หนูเล่นตั้งแต่ตอนหนู ม. สี่ ตอนนั้นยังแบบเป็นการแบบนั่งเล่นหน้ากล้องน่ารัก ๆ พอเริ่มเล่นมาปุ๊บ
อืม
เริ่มลุกเต้นแล้ว คือมันก็เป็นการพัฒนาตัวเองมาอีกแบบค่ะ ต้อง ถ้าย้อนไปดูจะเห็นเลยว่าแรก ๆ หนูอาจจะยังเต้นไม่เก่ง แต่พอเดี๋ยวนี้ เออ มัน มันเต้นแบบ โอเค ดีขึ้น หนูก็ดูดูความพัฒนาของตัวเองอยู่ค่ะ
เออ
ใช่
อา
ชอบเต้น จะลงแต่คลิปเต้นค่ะ อาจจะไม่ค่อยเห็นคลิปร้องสักเท่าไร
<chuckles>
<chuckles> ค่ะ
หลายคน หลายคนตาม TikTok อาจจะไม่รู้ว่าน้องแก้มคือนัก ร้องนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะหลาย
ร้อยสาวคนน้อยแต่ตอนนี้คงรู้แล้วล่ะ
ๆคน พอหนูมาร้องปุ๊บ "โอ้ ร้องเพลงได้ด้วยเหรอเนี่ย" อะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
<chuckles>
อ้าว แล้วเต้นนี่มันท่าซ้ำกันไหมน้องแก้ม เราอย่าลงเยอะมาก
ไม่ซ้ำค่ะ ใน TikTok มันจะมีคอนเทนต์มาให้เรา
ครับ อืม
ใหม่ ๆ มันจะมีคอนเทนต์ใหม่ ๆ มาให้เราทำตามเสมอ <chuckles> ใช่ค่ะ
ทำตาม โอ้โฮ แต่ว่าเต้น
เต้นตาม อะไรแบบนี้
เอ่อ เต้น เต้นได้แข็งแรงมาก
บทไหนที่อยากจะเล่นเหรอคะ หนูว่าหนูอยากเล่นเป็นตัว
เออ
ตัวร้ายนะคะ แต่เป็นการร้ายเงียบ ๆ นิ่ง ๆ แบบนี้ดีกว่า
โอ้ ตัวร้ายเลยเหรอ
<chuckles>
หน้าหวานอย่างงี้ มันจะร้าย มันจะเข้ากับบทไหม?
หนูไม่กล้า หนูไม่ หนูไม่กล้าเล่นเป็นนางเอกอะ
อืม
<chuckles> ขอเป็นตัวร้ายก่อนก็แล้วกัน
<chuckles> <unintelligible>
<chuckles>
แฟน ๆ เห็นด้วยหรือเปล่านะครับ เม้นต์มาได้นะครับ แต่ว่าบทอะไรก็ได้ที่น้องแก้มชื่นชอบ
<laughs>
แล้วก็เข้ากับบุคลิกลักษณะของตัวเองนะครับ
<laughs> ใช่ ลอง ลองเม้นต์บอกก็ได้นะคะว่า
เรียกว่า
หนูเหมาะกับแนวไหน <chuckles>
อา น้องแก้มเหมาะกับแนวไหนนะครับ ครับก็
ค่ะ
ด้วยน้องแก้ม <laughs>
ตัวนางเอกเท่านั้น <chuckles>
เออ ต้องนางเอกเท่านั้นนะครับ อา
ต้องเป็นนางเอกคะ <chuckles>
อ้าวต้องนางเอกอีกแล้วนะครับ คุณทองเจียม่นะครับ เออ แล้วมีนางร้ายบ้างไหม
โอเคค่ะ
มีนางร้ายบ้างไหม มีคนแนะนำนาง
มีนางร้ายบ้างไหม? <chuckles>
เล่นร้าย เอ่อ lookkaew ครับ
ท้าทายความสามารถดี
เออ
<chuckles> <chuckles> ขอบคุณค่ะพี่
เออ
lookkaew
<unintelligible> สมมุติว่าเราได้เล่นละคร
ได้ค่ะ ถ้าได้รับโอกาสนั้น
อืม
หนูจะเล่นให้เต็มที่เลยค่ะ
อา
อันนี้ต้องบอกก่อนว่า
ครับ
ขอให้รอติดตามนะคะ หนูเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกแน่นอนค่ะ ไม่เบื่อแน่
แน่นอนนะ
จะ จะมาได้หลากหลายแนวเลยค่ะ
โอ้โฮ เนี่ยครับ อ่า น้องแก้มพูดเองการันตีนะครับ
<chuckles> ขอให้ยังติดตามแล้วก็ซัปพอร์ตหนูไปเรื่อย
คุณทัศ
ๆ นะคะ
จ้ะ
เพราะว่าพวกหนูจะได้มีกำลังใจในการทำสิ่งใหม่ ๆ ทำ เอ็ม วี ใหม่ ๆ ทำแนวเพลงใหม่ ๆ มาให้ทุกคนได้ติดตาม คุ้มค่ากับการรอคอยทุก
อืม
ๆ รอบแน่นอนค่ะ <chuckles>
ครับผม
ค่ะ ทางพ่อ ๆ แม่ ๆ นะคะ ที่คอยซัปพอร์ตหนูมาตั้งแต่แรกเลย คอยให้กำลังใจ แล้วก็เอ็นดูในตัวหนู แล้วก็รักในตัวหนูค่ะ ก็ขอให้ทุกคนยังคอยซัปพอร์ตแบบนี้ไปเรื่อย ๆ นะคะ แล้วก็คอยติดตามผลงานใหม่ ๆ ของหนู หนูก็จะ
อา
ทำผลงานออกมาให้ดีค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดค่ะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ภูมิใจ แล้วก็รักในตัวหนูมากขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ
อืม ครับผม อ่า ก็ติดตาม อ่า แม่เดือนนะฮะ แม่เดือนเข้ามาด้วยนะครับ
บอกว่าฝากเพลงน้องด้วย <chuckles>
อา ฝากเพลงน้องด้วยนะครับ แม่เดือนนะฮะ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับผม โอ้ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เข้ามา ให้กำลังใจน้องนะครับ อ่ะ ก็หลากหลายเรื่องราวครับ ที่เราได้รับรู้แล้วก็ได้รู้จักกับเธอคนนี้มากขึ้นครับ น้อง gampisara นะฮะ แล้วก็
ค่ะ
ซิงเกิลแรกเธอก็ปล่อยแล้วนะครับ แฟนๆติดตามชมได้เลยทางช่อง YouTube นะฮะ แต่ก็ต่อจากนี้ไปยังไม่หยุดแค่นี้นะฮะ น้องแก้มบอกว่ายังจะมีเซอร์ไพรส์งานของตัวเองเนี่ยหลากหลายสไตล์มากนะ ที่จะมาเสิร์ฟรัวๆให้กับแฟนนะฮะ
ค่ะ
ให้กับแฟนๆนะฮะ
ค่ะ
ติดตามแน่นอนนะครับ ในอีกไม่นานนี้นะครับ แต่ว่าล่าสุดนี่ไปปั่นวิวเพลงนี้ก่อนนะครับ หกชั่วโมงที่ไม่ได้นอนกับหมอนใบนั้นนะ
ค่ะ <chuckles>
ครับ แล้วก็จังหวะนี้ก็ก่อนจากแฟนๆไปนะฮะ ปิดไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
น้องแก้มโชว์สักท่อนหนึ่งนะครับ
อาได้ค่ะ
หกชั่วโมงที่ไม่ได้นอนกับหมอนใบนั้นครับผม สดๆเลยนะฮะ
<clears throat> โอเคค่ะ
ครับ
นึกถึงภาพที่เธอหลับตาใกล้ๆ ให้ฉันพักพิงใจที่หมอนใบนี้ จบแล้วคนดี ทุกภาพที่มี ไม่หวนมา ค่ะ <chuckles>
โอ้โห นี่นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไปฟังเวอร์ชั่นเต็มได้นะครับ ทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ น้องแก้ม
ค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะ
แล้วก็ปั่นวิวรัวๆเลยนะครับ อ่ะ วันนี้ขอบคุณนะครับ น้อง gampisara นะครับขอบคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณแม่เดือนนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับแฟนๆครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีน้องแก้มครับ สวัสดีจ้า ปังๆนะครับ
ค่ะ